จังหวัดเชียงใหม่ ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พุทธศักราช 2568 และวันวิสาขบูชา ประจำปี 2568 โดยมีนางกุสุมาน พงษ์สิทธิถาวร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ หัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นำคณะประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนา กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และอัญเชิญพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรไปปลูกยังมณฑลปลูกที่ได้จัดเตรียมไว้ และรับชมวีดิทัศน์ ธรรมนาวาวัง ธรรมะพระราชทานเนื่องในวันวิสาขบูชา ที่วัดพระธาตุดอยกองมู ตำบลจองคำ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน นายเอกวิทย์ มีเพียร ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร ภายในพิธีได้ประกอบพิธีสงฆ์ กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นได้อัญเชิญพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร จากเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ไปยังมณฑลปลูก เพื่อประกอบพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร และรับชมคลิป ธรรมนาวาวัง ธรรมะพระราชทานเนื่องในวันวิสาขบูชา ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้าพระอารามหลวง ตำบลมะกอก อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน นายวิวัฒน์ อินไทยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร เพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พุทธศักราช 2568 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ จิตอาสาพระราชทาน พุทธศาสนิกชน และประชาชนชาวจังหวัดลำพูนทุกหมู่เหล่า ร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง ทั้งนี้จังหวัดลำพูนได้มีมติให้วัดพระพุทธบาทตากผ้า เป็นสถานที่ที่เหมาะสมในการปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรในครั้งนี้ ด้วยลักษณะพื้นที่อันสงบเงียบ มีความพร้อมด้านภูมิทัศน์ และสิ่งอำนวยความสะดวก ทั้งยังเป็นสถานที่จัดกิจกรรมทางพุทธศาสนาในระดับจังหวัดมาอย่างต่อเนื่อง ที่ลานครูบาศรีวิชัย วัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง ตำบลช่อแฮ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พุทธศาสนิกชน และประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมประกอบพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร โดยพิธีเริ่มด้วยการจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชา พระรัตนตรัย ถวายดอกไม้ธูปเทียนแพ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รับศีลจากพระสงฆ์ จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ กล่าวแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และร่วมกันปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรพระราชทานจำนวน1ต้น โดยมีพระสงฆ์10รูปเจริญชัยมงคลคาถา จากนั้นผู้ร่วมงานได้ชมคลิปเฉลิมพระเกียรติชุด ธรรมนาวาวัง ธรรมพระราชทาน เนื่องในวันวิสาขบูชา และร่วมกันประเคนเครื่องไทยธรรมถวายแด่พระสงฆ์ พร้อมกรวดน้ำถวายเป็นพระราชกุศล ที่ศาลาหลวงวัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวง อำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน นายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ได้เป็นประธานปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พุทธศักราช 2568 โดยมีศาล ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ ประชาชนร่วมพิธี ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนำผู้เข้าร่วมงานประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนา พร้อมกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และอัญเชิญพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรไปปลูกยังมณฑลปลูกที่ได้จัดเตรียมไว้ แล้วกลับมายังที่นั่งภายในศาลาหลวง เพื่อนำทุกภาคส่วน ร่วมกันรับชมวิดีทัศน์ ธรรมนาวาวัง ธรรมพระราชทาน เนื่องในวันวิสาขบูชา จากนั้นได้ประกอบพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรที่มณฑลปลูก บริเวณศาลานางย้อง วัดพระธาตุแช่แห้ง พระอารามหลวง ที่บริเวณลานธรรมมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยนางณัชชามีจันทร์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปาง นำส่วนราชการ และพสกนิกรชาวจังหวัดลำปางทุกหมู่เหล่า ร่วมกันทำกิจกรรมรวมใจพัก ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ปลูกไม้มงคลพระราชทาน พระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พุทธศักราช 2568 พร้อมรับชมคลิปธรรมนาวาวัง เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลในชีวิต ด้วยความปลื้มปิติและจงรักภักดี ที่บริเวณปรัมพิธีวัดศรีโคมคำพระอารามหลวงอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยา นายรัฐพลนราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยผู้บริหารส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ หน่วยงานภาคเอกชน และพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พุทธศักราช 2568 ที่พุทธมณฑลสมโภช 750 ปี เมืองเชียงราย ตำบลบัวสลี อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย นายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยส่วนราชการ และพุทธศาสนิกชนชาวเชียงราย เข้าร่วมพิธีปลูก พระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรก่อนเริ่มพิธีปลูก ได้มีพิธีอัญเชิญพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรดินมงคล และน้ำศักดิ์สิทธิ์ จากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์จากทั้ง 18 อำเภอของจังหวัดเชียงราย และเดินเวียนรอบมณฑลปลูกจำนวน 3 รอบ จากนั้นได้ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนา และประกอบพิธีปลูก พร้อมรับชมคลิปธรรมนาวาวัง ธรรมะพระราชทาน เนื่องในวันวิสาขบูชา ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิ์โดยพระราชทานนามว่าพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรเพื่อเชิญไปปลูกในพื้นที่ 77 จังหวัด พร้อมกันทั่วประเทศ เนื่องในวันวิสาขบูชา และพระราชทานฤกษ์ปลูกในวันวิสาขบูชา ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 เวลา 9:29 น.พร้อมกันทั่วประเทศใช่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปที่งานดีๆ ที่จังหวัดลำปางกันนะคะ โดยจังหวัดลำปางค่ะ ได้มีการจัดงานมหัศจรรย์ของดีวิถีอันดามัน Six Cities One Amazing Experience ส่งเสริมผู้ประกอบการจากกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ ที่ตลาดนัดเพนซับอำเภอเมืองลำปาง นายปกรณ์ กันนวลี ปลัดจังหวัดลำปาง เปิดงานมหัศจรรย์ของดีวิถีอันดามัน Six Cities One Amazing Experience โดยมีนายสุรชาติพรหมดิเรก พัฒนาการจังหวัดสตูลกล่าวรายงาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้ประกอบการโอท็อปและประชาชนร่วมงาน
สำหรับงานมหัศจรรย์ของดีวิถีอันดามัน Six Cities One Amazing Experience จัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 ถึง 12 พฤษภาคม 2568 ครับ ที่บริเวณตลาดนัดเพนซับอำเภอเมืองลำปาง ก็จะมีผู้ประกอบการจากกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันเข้าร่วมกว่า 150 บูธเพื่อที่จะร่วมออกจำหน่ายสินค้าต่างๆให้พี่น้องประชาชนได้มาช็อปกันนะครับซึ่งงานนี้เนี่ยจัดขึ้นโดยจังหวัดสตูลครับในฐานะแกนกลางของกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันไม่ว่าจะเป็นกระบี่ตรังภูเก็ตพังงาระนองและสตูลภายใต้โครงการส่งเสริมการเชื่อมโยงช่องทางการตลาดยกระดับการจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปรวมถึงการสาธิตและส่งเสริมการตลาดผลิตภัณฑ์โอท็อปตลอดจนการแสดงศิลปวัฒนธรรมที่จะสะท้อนอัตลักษณ์ของกลุ่มจังหวัดอันดามันด้วยครับ มาที่
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านต๋อมอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยา ที่หน่วยเลือกตั้งที่ 2 หมู่ 11 ตำบลบ้านต๋อม อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา เขตเลือกตั้งที่ 2 โรงจอดรถที่ว่าการอำเภอเมืองพะเยา นายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เดินทางไปลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลบ้านต๋อม โดยได้ตรวจรายชื่อ แล้วยื่นบัตรประชาชนต่อเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง และลงลายมือชื่อ รับบัตรเลือกตั้งเข้าคูหา จากนั้นหย่อนบัตรเลือกตั้งลงหีบ ซึ่งบรรยากาศการเลือกตั้ง มีประชาชนทยอยเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีตำบลบ้านต๋อม ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาอย่างต่อเนื่อง
สำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศเรื่องการขยายเขตการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลในจังหวัดพะเยา มีการแบ่งเขตเลือกตั้งทั้งสิ้น 35 แห่ง ซึ่งในวันนี้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลครบ 35 แห่ง และเลือกตั้งนายกเทศมนตรีจำนวน 33 แห่ง เนื่องจากเทศบาลจำนวน 2 แห่ง นายกเทศมนตรีลาออกก่อนหมดวาระ จึงทำให้มีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีไปก่อนหน้านี้แล้ว
ไปดูเรื่องของยาบ้ากันบ้างนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แม่จันจังหวัดเชียงราย รวบหนุ่มใหญ่อาศัยรีสอร์ทร้าง ลักลอบขนยาบ้า พันตำรวจตรีพดุงท้ายเรือคำ รักษาราชการสารวัตรสืบสวนสอบสวนสภ.แม่จันจังหวัดเชียงราย นำกำลังหน้าที่รวบจับกุมนายสามารถ สงวนนามสกุลอายุ 52 ปี ชาวตำบลป่าซาง อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย หลังเจ้าหน้าที่สืบทราบว่ามีการมั่วสุมและจำหน่ายยาเสพติดภายในรีสอร์ทร้าง พื้นที่หมู่ 10 ตำบลป่าซาง อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย จึงได้นำกำลังเข้าตรวจสอบ เมื่อไปถึงพบนายสามารถนอนอยู่ภายใน มีอุปกรณ์เสพยาวางอยู่กระจัดกระจายทั่วบริเวณ ทางเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการควบคุมตัวนายสามารถเอาไว้ และทำการตรวจค้นในพื้นที่พบยาบ้าจำนวน 162 เม็ดค่ะ
เบื้องต้นนายสามารถให้การว่าได้นำยาบ้ามาจากชายแดนเพื่อจำหน่ายให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ โดยได้เสพยาบ้ามาก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาตรวจพบ 2 เม็ด โดยทางเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการควบคุมตัวนายสามารถเอาไว้ พร้อมของกลางส่งให้พนักงานสอบสวนดำเนินการตามกฎหมายต่อไป